สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ การงานการเงิน โชคลาภความรักนะคะ ของคนราศีมิถุนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนานะคะ เป็นปักแรกของมีนานะคะ อันดับแรกมาเราก็จะมาดู ดวงโดยรวมนะคะ ดวงพื้นฐานของดวงนะคะ เป็นดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พื้นดวงของคนราศีมิถุนค่ะ ใบแรกมา Nine of Swords ใจร้อนนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ทำอะไรก็เร็ว ปุบปับปุบปับ ตัดสินใจได้รวดเร็วมากนะ อาจจะขาดความรอบคอบไปสักนิดนึงนะคะ ขอให้ดูแลตรงนี้ด้วยนะ ตรงวันนี้พื้นดวงของคุณเป็นราศี คนราศีมิถุน เป็นราศีธาตุลมอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น Nine of Swords นะคะ เป็นตัวตนของคุณตอนนี้ Queen of Wands คุณเป็นคนทำงานเก่งมากๆนะคะ มีเสน่ห์คล่องแคล่วตัดสินใจได้ ค่อนข้างจะสวยเลิศเชิดหยิ่งนะ ถ้าเป็นผู้หญิง <laughs> เป็นผู้ชายก็ ทำงานเก่งค่ะ ตัวแม่เลยนะ ค่อนข้างจะพราวในตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ Queen of Wands นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะนะ Two of Pentacles นะ ช่วงนี้คุณกำลังมีการปรับตัวนะคะ มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ มีการ balance ตัวเองให้อยู่ได้นะคะ มีการ on on off off กับอะไรสักอย่างนะ สองเหรียญนะ ถ้าเป็นเรื่องเงินน่ะ อาจจะมีการหมุนเงินในบางคนในบางท่านนะคะ แต่บางคนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ balance ตัวเองนะ ให้อยู่ในจุดที่สามารถที่จะไปต่อได้อะไรประมาณนี้นะคะ มีการปรับตัวแล้วค่ะ ปรับตัวให้อยู่ได้นะ ต่อไปค่ะ อืม พื้นดวงคุณค่อนข้างดีเลยนะคะ หนึ่งถ้วย Ace of Cup Ace of Cup บอกอะไร ความรักล้นใจอะไรที่ค่อนข้างจะดีในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนเลยทีเดียวนะคะ มี Ace of Cup ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะดีนะคะ อดีตคุณเป็นยังไงในช่วงนี้ อดีตที่ผ่านมา Ace of Cup คุณมีการหันหลังให้กับบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่คุณ ที่มันผ่านมาที่ทำให้ไม่ดีต่อใจนะคะ ทั้งๆที่คุณก็ยังรักอยู่นะ ยังรักยังมีความรู้สึกดีๆ แต่คุณก็หันหลังให้ไม่ว่าในเรื่องนั้นเป็นเรื่องงาน การงาน ความสัมพันธ์ เรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณมีอะไรเกี่ยวข้องอยู่ณเวลานั้นนะคะ คุณเดินหันหลังให้นะ Ace of Cup ในสิ่งที่คุณ ยังรักอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆอยู่นะคะ อนาคตอันไกลนะ The Strength ลัคนาราศีสิงห์นะ Strength เป็นอะไรที่ strong มาก คุณเป็นคน strong น่าจะเจออะไรกับ ที่วนกลับเข้ามาในสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วคุณอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องคุณทำได้นะคะ ผ่านได้ด้วยดี แม้จะปัญหานั้นค่อนข้างจะยากนะ คุณสามารถผ่านได้นะคะ ในเรื่องของอทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณแก้แก้ไขได้ นะ คุณ strong พอนะคะ The Strength นะคะ ในตำแหน่งของปัญหา Justice นะ ดูเหมือนคุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในบางอย่างนะคะ นะ หรือว่าการตัดสินใจที่ยังไม่ไม่ตรงสักเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยอาจะ เหมือนกับคุณยังไม่ไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่นะคะ The Justice ขึ้นมาในตำแหน่งของปัญหานะ หรือว่าคุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย หรือว่าสิ่งที่เป็นทางการอยู่ก็ได้นะคะ นะ หรือว่าคุณกำลังจะทำอะไรในสิ่งที่มันค่อนข้างยากเนาะ The Strength ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย คุณจะคุณอยากให้มันผ่านได้ง่ายๆ โดยที่ ถูกทุกอย่างถูกต้องชัดเจนนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ชัดเท่าไหร่ มันยังมันยังไม่ชัดในความรู้สึกของคุณนะคะ นะ มันตกตำแหน่งของปัญหานะคะ แนวทางแก้ไขของคุณ คุณเจ็บอะนะ เจ็บหนักเลยนะ Ten of Swords นะ กว่าจะผ่านได้นะ ค่อนข้างจะหนักนะคะ ในความคิดความรู้สึกของคุณ อันนี้ตกลงมา ในความคิดของคุณเป็นยังไงคะตอนนี้ Six of Pentacles คุณมีความรู้สึกว่า โอกาส น่าจะเปิดให้เราบ้างนะ หรือว่าเราน่าจะได้รับโอกาสดีๆ ที่เข้ามานะคะ Six of Pentacles เป็นเป็นโอกาสที่เข้ามาเปิดเข้ามานะคะ เป็นการให้และการรับที่ ให้มีความสมดุลนะ คุณรอจังหวะนะคะ คุณรอจังหวะรอโอกาส เพราะคุณค่อนข้างจะเจ็บทีเดียว ในเรื่องของ อาจจะมีคำพูด อาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณค่อนข้างจะเจ็บปวดนะคะ ไม่ว่าการงาน ในไม่ว่าความรักนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งไหน แต่แต่ในเรื่องของความรักคุณเต็มเปี่ยมนะ คุณสามารถที่จะให้ได้เต็มเปี่ยม แล้วคุณก็เป็นคนใจร้อน อ่า นี่ระวังนิดนึงนะคะ จะทำให้มันเสียรูปการได้นะ อืม Nine of Wands เนี่ย คุณตั้งกำแพงเลย อยู่ใน safe zone ของตัวเองนะ ใบปิดจบ ตอนนี้คุณยังอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่เลยนะ Nine of Wands นะคะ อ่า ค่อนข้างที่จะปกป้องตัวเองพอสมควรนะคะ ใต้สำรับเป็น Page of Cup Page of Cup นะคะใต้สำรับเนาะใต้สำรับเป็น Page of Cup เป็นอะไรที่ รออยู่รอจังหวะว่าคุณอาจจะได้ รอจังหวะรอโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะคะว่าคุณจะได้อะไรเข้ามาตามที่เปิดโอกาสจะเปิดให้คุณหรือเปล่านะคะ ขอดูนิดนึงแล้วกันนะคะว่า Ten of Swords คืออะไรนะคะ มันทำไมเจ็บมากแล้วก็จบไปแล้วเนี่ยมันคืออะไรคะ อ๋อ Six of Swords เป็นเรื่องที่คุณหันหลังให้แล้วนะคะ คุณเดินจากมาแล้วเนาะ Six of Swords กับ Nine of Eight of Cup เนาะ อาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ คุณเดินจากมาแล้วเนาะ Queen of Swords แล้วคุณก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจด้วย ใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจในการตัดสินใจคุณเป็นคนชัดเจนนะคะที่จะตัดสินใจในในเรื่องนี้นะของราศีเมถุนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการงานการเงินโชคลาภคุณในช่วงนี้ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูดูเรื่องการงานการเงินแล้วก็โชคลาภก่อนเลยเนาะ ดูด้วยกันทั้งสาม สามเซสชันนี้นะคะ ใบแรกคือ โอ้ The Emperor ลัคนาราศีเมษนะคะ อาอาจจะเกี่ยวกับเจ้านายคุณ หรือว่ากันตำแหน่งใหม่ๆที่คุณรอก็ได้นะคะอาจจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งการงานก็ได้นะคะ คนนี้เขาพร้อมแล้วเนาะลัคนาราศีเมษเขาเป็นจักรพรรดิอะนะอาจจะเป็นเจ้านายได้หรือว่าเป็นตัวคุณที่รอตำแหน่งที่คุณรอก็ได้นะคะ นะในเรื่องนี้นะ ไพ่พระขึ้นค่ะ นะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะ มีเป็นคนดีมีศีลธรรมอยู่ในแบบแผนของวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ไพ่พระขึ้นนะคะหรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนอยู่ผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่นะคะราศีอ่าก็ลัคนาราศีพฤษภนะคะ เนาะ The Hierophant นะ เป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนใจดีมีเหตุผลนะแต่ต้องตามธรรมเนียมและขนบที่มีอยู่นะคะ ไพ่พระเนาะ อ่าแล้วก็ก็บอกคุณว่าเอ่อ มันทำบุญนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่ก็หมั่นทำบุญต่อแต้มบุญด้วยนะคะ อืม นะ ไพ่อีกแล้ว คุณเป็นคนมีเซนส์นะ สวยลึกลับเซนส์ดี ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะในช่วงนี้นะไพ่สังฆราชินีสังฆราชาขึ้นทั้งสองอันเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการของพระของเจ้าคุณต้องดูแล้วแหละว่าต่อแต้มบุญได้หรือยังนะคะ นะ อาจจะไปกับคู่ก็ได้นะช่วยกันนะคะ นะส่งเสริมกันนะคะในเรื่องของคู่ก็มานะ เป็นมีกัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็โชคลาภนะคะเอาต่อค่ะมาดูมาดูอีก นะอีกหนึ่งชุดว่าเป็นยังไง backup ดีนะคุณเนี่ยนะ backup นี่เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเนี่ยมีการเจรจานะมีการพัฒนาในเรื่องของทีมงาน ในเรื่องของการเงินถ้าลงทุนอะไรคุณก็จะผ่านได้นะคะถ้ามีการลงทุนถ้าทำงานเองงานของตัวเองเป็นอิสระเนี่ยคุณก็จะมีคนที่สามมาช่วยในการเจรจาแล้วก็จะผ่านได้เรื่องการการงานการเงินเนี่ยผ่านดีเลยนะพัฒนาทีมได้ดีนะคะสามเหรียญนะคะ นะ คุณค่อนข้างจะเบื่อ <laughs> ใครยื่นอะไรมาคุณก็ไม่ค่อยจะรับ เบื่อในเรื่องอะไรคะ อ่าขอดูกันในเรื่องนี้เลยก่อนนะ ความรักความสัมพันธ์นะ ความจริง Two of Cups ขึ้นนะคะคุณก็เป็นคนอ่อนโยนเนาะใจดี นะ เป็นเป็นผู้ให้นะ เป็นมนุษย์ผู้ให้ ละมุนละไมเหลือเกินนะ แต่คุณก็ค่อนข้างจะเบื่อนะ แก้ปัญหาได้ค่ะ คุณสามารถจะแก้ปัญหาได้ถ้ามีปัญหา The Strength ขึ้นสองครั้งแล้วนะคะเราจะมาดูว่าสี่ถ้วยขึ้นคืออะไรอะที่เข้ามาเพราะว่าสามเหรียญไพ่เนี่ยมันพลังงานดีมากนะคะสี่ถ้วยนะคุณค่อนข้างจะไม่รับอะไรจากใครเลยนะ สี่ถ้วยบอกว่าเป็นเรื่องของการงาน ที่คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานนะคะ งานใหญ่งานเยอะโปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่อะค่ะแล้วคุณทำให้มันมันยากคุณก็เลยค่อนข้างจะเบื่อนะแต่มันจะผ่านได้ด้วยดีแล้วมันจะส่งเสริมคุณได้ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ทำค่ะทำทำใจให้ดีๆแล้วก็เริ่มทำอะไรที่มันดีๆเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วผ่านปัญหานี้ไปด้วยดีนะคะไปได้ง่ายเลยแหละนะคุณมีทีมที่ดีนะคะเพราะฉะนั้น นั่งทำใจก่อนก็ได้แล้วก็รีบทำงาน <laughs> โชคลาภมีไหมอะนะ โชคลาภมีไหมเอ่ย อ้าวคุณยังนิ่งอยู่เลยเข้าสมาธิเหรอคะ อ่าเรื่องโชคลาภนะคะคุณรอคอยสิ่งที่คุณปลูกคุณอ่า มีผลผลผลิตนะผลผลิตครั้งที่คุณทำไว้แล้วอ่ะคุณรอคอยอยู่รอคอยอย่างมีความหวังด้วยสิ ว่ามันจะได้ตามที่คุณผลผลิตได้ตามที่คุณลงทุนไปนะคะตอนนี้คุณก็เลยมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงเงียบนิ่งหรืออาจจะไม่สบายได้นะช่วงนี้นะระวังนิดนึงนะ โชคลาภจะมาอะไรส่วนใหญ่แล้วเห็นมีมากับงานนะคะไม่มีโชคลาภลอยเลยนะ มากับความฝันค่ะอืมคุณมีเซนส์นะคะ High Priestess ขึ้น ไพ่พระขึ้นแล้วอันนี้บอกว่าเป็นความฝันจินตนาการเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันให้เชื่อความฝันตัวเองนะคะโชคลาภนะ คงจะบอกเป็นตัวไม่ได้ นะ แล้วคุณจะได้ฉลองนะนะคุณเชื่อความฝันตัวเองค่ะคุณจะได้ตามนั้นนะผลผลิตของคุณอะนะ โชคลาภคุณมากับความฝันนะคะการงานดีการเงินก็โอเคนะคะการเงินเนี่ยสามเหรียญมาเนี่ย แต่ต้องทำด้วยตัวเองค่ะลาภลอยไม่ค่อยมี ลาภลอยไม่ค่อยมีมีจากสิ่งที่คุณทำมาแล้วนะคะ แต่ถ้าจะหาลาภลอยจริงๆอ่ะอยู่ที่ความฝันของคุณเองให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ ตอนนี้เรามาดูว่าการงานการเงิน โชคลาภของคุณเนี่ยท่านพ่อพิฆเนศจะให้อะไรนะคะ จะบอกอะไรคุณนะคะขอสามใบค่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ต้องเปิดตำรา <laughs> Stress ไพ่ที่ไพ่ที่ไม่ค่อยเปิดขึ้นมาเจอบ่อยก็จะต้องเปิดตำรา นะความมั่นคงนะคะ อ่า อย่าอ่อนไหวไปกับสถานการณ์ให้มีความมั่นคงในอารมณ์และความรู้สึกนะคะตัวนี้นะ ท่านบอกให้มีความมั่นคงในอารมณ์และความรู้สึกอย่าอ่อนไหวไปตามไปตามสถานการณ์นะคะ มี guidance นะ มีผู้แนะนำที่ดีมี นางฟ้าหรือว่า มีของรักษาที่ดีเป็นไกด์ให้อยู่นะคะเออ เป็นคนอีสานค่ะก็เลยชอบพูดอย่างเงี้ย <laughs> Inner knowing คุณรู้ด้วยภายในของคุณเองว่าอะไรที่ช่วยคุณอยู่ณเวลานี้นะคะ guidance ก็คือคำแนะนำจากผู้พิทักษ์คุณจากเทวดารักษาตัวของคุณนะคะ โอเคนะคะในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภของคุณนะคะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูมูฟไปดูเรื่องความรักของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ความรักคุณได้หนึ่งถ้วยน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ สถานะคนโสดเป็นอันดับแรกนะคะของคนราศีเมถุนเนาะ สถานะคนโสดของราศีเมถุนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนานะคะ สถานการณ์ทั่วไปนะคะ ในความรักของคนโสด จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ความสำเร็จรออยู่นะคะ หนึ่งไม้เท้า สวยทีเดียวนะคะ พลังงานดีๆขึ้นมาใบแรกนะคะ ใบที่สอง Page of Wands นะ อาจจะคนอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความ active ค่อนข้างสูง มี passion ในเรื่องของการงานและความความรักนะคะ คุณคุณมีคนอายุน้อยมาส่องมามองด้วยนะ นะ ได้รับโอกาสนั้นแล้วนะคะ หกเหรียญ โอกาสทั้งด้านการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะ โอกาสเปิดให้คุณแล้วนะ นะ มีคนมาช่วยเหลือนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ แม้คุณกำลังจะอึดอัดอยู่ก็ตามในไพ่ใต้สำรับนะคะ เรามาดูต่อค่ะอีกหนึ่ง session ว่า หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย คุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สำหรับคนราศีเมถุนนะคะ เก้าเหรียญ ราชินีเก้าเหรียญค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง โสดหล่อสวยและรวยมาก ความมั่นคงทางฐานะทางการเงินนี่ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะง้อใครซะด้วยสินะ อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะนะ ผ่านอุปสรรคอะไรได้สบายสบายนะคะ ราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์นะ อ่า The Strength ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณแก้ได้นะ คุณผ่านได้นะ ผ่านตลอด ไฟเขียวค่ะนะ เนี่ย เรื่องความรัก The Lover ขึ้นนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ผ่านได้ในช่วงนี้ ของคนโสดน่าจะมีคู่เข้ามานะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จด้วยสิ คุยกันดีๆนะคะ นะ เนี่ย มีการเฉลิมฉลอง น่าจะ ถ้าเป็นคนเก่าในกรณีที่เป็นคนเก่านะคะ คนที่คุณอึดอัดเนี่ย ก็จะมารียูเนียนใหม่ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยนะ ความรักใหม่ๆที่เข้ามานะ เพราะว่ามันมีหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ย เป็นคนรักที่คุณ มีความรู้สึกว่าถูกใจ ถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็ถึงจะมีปัญหายังไงก็แก้ได้ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะเข้าคุณได้นะคะ ประสบผลสำเร็จด้วยสินะ ในคนโสดนะคะ ใบแรกก็มาบอกแล้วนะคะ ความสำเร็จรออยู่นะคะ หนึ่ง หนึ่งไม้เท้านะ เรามาดูว่า นางฟ้าจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ของคนโสด Find out what is important to those you love and act on it นะ Demonstrate love นะคะ ให้ให้ปฏิบัติการ แสดงความรักความสัมพันธ์ รักใครก็บอกไปตรงๆนะคะ พูดตรงๆดีกว่านะคะ Miracle and Blessing นะ สิ่งที่คุณอธิษฐานนะ ขอ นะ blessing นะ blessing แล้วก็ miracle เป็นปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์แล้วก็อธิษฐานขอไว้คุณจะได้ดังนั้นนะคะ ได้สมใจปรารถนานะคะสำหรับคนโสดนะ get to know each other ศึกษากันดีๆนะคะ ให้รู้จักกันดีๆ ให้ให้แจ่มแจ้งนะ ไม่ใช่ยังไม่รู้จักเขาแล้วพูดตรงๆก็เจอนอกเหมือนกันนะ โอเคค่ะสำหรับคนโสดนะ เราจะ move ไปที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับความรักความสัมพันธ์ของลัคนาราศีเมถุนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้ห่วงเนื้อห่วงตัว <laughs> ไม่ค่อยให้ใครเข้ามาในใกล้ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนห่วง ถ้ามีแฟนแล้วก็จะห่วงแฟนมากๆนะคะ เป็นคนขี้หึงพอสมควรนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีขอบเขต มีพื้นที่ส่วนตัว อย่าแย้มกับเขาเลยนะนะ ช่วงนี้นะ นะ โอกาสเปิดแล้วความทางความรักความสัมพันธ์นะคะมีผู้ให้และผู้รับที่เท่าๆกันนะ โอกาสที่จะได้รับมีคนช่วยเหลือ มีคนเกื้อกูลนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พร้อมกับมีเรื่องเงินมาด้วยนะ นะ สิ่งที่คุณอึดอัดอยู่นะคะ เก้า แปดดาบ มืดแปดด้านว่าคุณจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ นะ สิ่งที่คุณเคยนะ หันหลังให้แล้ว สถานการณ์ ก็คือค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ คุณไม่ได้รับโอกาสหรือว่าคุณความรักที่คุณได้รับเนี่ยมันไม่เท่ากัน ทำให้คุณค่อนข้างจะเสียใจ ค่อนข้างจะอึดอัด แล้วก็เดินหันหลังนะ ใน ในสถานการณ์ของคุณ ตอนนี้เรามาดูว่า หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย เป็นยังไง แสดงว่ามีคนในใจ แล้วก็ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ วัน หนึ่งถึงสิบห้า จะเป็นยังไงคะสำหรับ อ๋อ The Strength มาค่ะมาสองรอบแล้วนะ สามรอบด้วย เพราะว่าในพื้นดวงก็มี คุณจะแก้ปัญหาได้ค่ะ คุณอาจจะมีความชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะ เนี่ย The Lover นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ คน คนที่คุณรักก็สามารถจะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณได้เหมือนกันนะคะ นะ จะเป็นครอบเป็นครัวแล้วค่ะ จะมีความชัดเจนขึ้น สิบ เหรียญนะคะ เป็นไพ่แต่งงานนะ อาจจะมีความชัดเจนอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ จากที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะผ่านได้ เปลี่ยนได้ แก้ปัญหาได้นะคะ อืม เนี่ย มีความกระตือรือร้นในเรื่องนี้ พอสมควรทีเดียวเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ อาจเป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีลัคนาเมถุน ราศีลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ เข้ามานะ น่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะสิบเหรียญขึ้นมานะคะ ตอนนี้เรามาดูว่า นางฟ้าจะบอกอะไรในช่วงสิบห้าวันนี้นะคะ นางฟ้าบอกอะไรเอ่ย Whisper of Love นะคะ นะ Love make the difference นะ ความรักจะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างได้นะคะ Relationship pattern ทุกอย่างมันอยู่ใน pattern ของความรักในความรักความสัมพันธ์นะคะ บอกว่ามันจะค่อยๆดำเนินไป ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ คนราศีเมถุนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ จะมีความมั่นคงแล้วค่ะนะ อาจจะได้เป็นบ้านเป็นครอบครัวแล้วนะ เพราะว่าไพ่ไพ่สิบเหรียญก็ขึ้นเนาะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ค่อนข้างจะดีนะพลังงาน ตอนนี้เราจะมูฟไปถึงคนมีคู่นะคะ คนมีคู่จะเป็นยังไงในช่วงนี้ คะ คนมีคู่ <laughs> ภาระงานค่อนข้างเยอะนะคะ คนเขาน่าจะ เขาหรือคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัว ภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ภาระงานนะ ภาระที่รับผิดชอบนะคะ Page of Pentacles นะคะ แต่ก็มีญาณอย่างรู้มีการเรียนรู้นะคะว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะ แต่อาจอายุน้อยกว่าคุณได้นะ นะ เขามีความฝันค่ะ เขาอยากจะมีความมั่นคงนะคะ มีการเรียนรู้ เขามีจินตนาการกับคุณนะคะ แต่เขาก็รับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ เอ หรือคุณนะ เนี่ยจะมีการ take action ละนะ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีๆเข้ามานะคะ มีการ take action นะ ต่อไปค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้น ของคนมีคู่นะ ของคน ลัคนาราศีเมถุนที่มีคู่ มาอีกแล้วนะ Page of Wands นะ Page of Wands มีแต่ไพ่เพจเนาะ กระตือรือร้น มีมี passion ในเรื่องของการทำงานนะ คนคนนี้นะคะ ลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุ น้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ตอนนี้นะ ห้าเหรียญ เคยเสียใจนะ เคยเสียใจเคยอ้างว้างนะ ตอนเนี้ย ห้าเหรียญมันเข้ามานะ ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวทีเดียวนะคะ ในความรู้สึก คนมีคู่เนาะตอนนี้เนาะ รอคอย Hanged Man หัวจะปวดเนาะแต่คุณก็ตื่นรู้นะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแต่คุณก็คอยอยู่ นะมันอะไรเป็นอะไรที่ความรู้สึกในเรื่องของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะ เหมือนกับสิ้นหวังแต่ไม่ได้สิ้นนะ มีการ take action แล้ว นะ นะ คุณก็ยังเดินเดินจากมาแล้วรอบหนึ่งขอชัดๆเลยค่ะขออีกหนึ่งขอเรื่องของห้าเหรียญกับแปดถ้วยคืออะไรนะคะ สำหรับคนมีคู่ ห้าเหรียญคือ รู้สึกว่าไม่มีความหวังกับคู่ นะแต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์เนาะแต่คุณก็ยังห่วงห่วงหาอาวรณ์เรื่องคู่อยู่นะคะ แล้วก็ The Hangman คือ เรื่องที่คุณไม่เคยรู้จะรู้นะคะจะได้รู้ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับคู่ของคุณนะคะ แปดถ้วยบอกอะไรบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ยืนหนึ่งในใจคุณนะคะยังไงยังไงก็เป็นคนที่คุณรักนะคะเขาฐานะมั่นคงแล้วแล้วเขาก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะว่าทุกอย่างเป็นอะไรที่เป็นของคุณนะคะ สิ่งที่คุณไม่ชัดเจนนะคุณจะได้รู้นะคะ นะในเรื่องของคู่ของคุณนะคะโอเคไหมเนาะ ตอนนี้เรามาดูว่า Whisper of Love อันนี้แค่สิบห้าวันเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านนะคะ สิบห้าวัน Whisper of Love บอกอะไรในช่วงนี้สำหรับคน ความรักของคนธาตุ คนราศีและคณะราศีเมถุนนะคะ เขาให้พักค่ะ เขาให้พักผ่อน rest and relaxation เนาะ ให้พักเนาะพักก่อนพักก่อนนะคะอย่าคิดมากนะ นะ Be willing to express love นะ บอกรักเขาด้วยนะ อย่าอยู่แต่ตัวเอง ให้เขารู้ด้วยว่าเรารักเขานะคะ The only things that the real is love สิ่งที่เป็นความจริงที่สุดก็คือคุณกับเขารักกันนะคะบอกความรักบอกความจริงไปนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวเนาะ จะทำให้คุณคิดมากไปเปล่าๆนะอันนี้ก็คือ ลัคนาราศีเมถุนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะคะ นะ พลังงานก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ นะก็ขอให้โชคดีนะคะเราจะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนานะคะขอให้โชคดีค่ะราศีเมถุนลัคนาเมถุน